ก็พามาแห่หลวงพ่อที่วัดทรงธรรมกันนะครับ
หมดไหมคันนั้น
นะ สามล้อ
เราขี่รถหรู
ก็ใครที่ชมไลฟ์สดไม่ทันก็เข้าไปดูที่คลิปเต็มนะครับ
อ๋อ ติด
อ้าว รถอีนิด น้อง เห็นรถอี ไม่มาเว้ย มาผมสั้น
มาว่าหนูหน่อยแล้ว
มันจะผมยาว
ใช่ไหม ใช่
ใช่ แต่รถใส่เสื้อเหลืองหมวกขาวอะไรจำได้ รถอีนิด
เอาหลาหลวงอากาศรถหนูอ่ะ
เอาอีก หนูเอ้ย
เอามา
เข้าไปดีๆ ลูก เข้าไป
เขาอยู่รถเราเปล่าอ่ะ เขาอยู่รถเราอ่ะ เอาอยู่รถเราเปียกเปียก น้ำกันละ เอาน้ำรถเราเปียก
ทำคลิปกับพร้อม
เฮ้ย
บันทึกคลิปเอาก็ได้
ตรงนั้นอะไรอ่ะ
ก็
เขาบอกว่า พี่หยงว่าเจ๊เผาอ่ะ